ไทยลีกวันนี้นครปฐมพบแบงคอกคิดว่าสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ครับ
นครปฐมชนะ 2-1 ครับ
3-2 Bangkok United.
นครปฐมชนะ 3-2 ค่ะ
เสมอ 1-1
แบงคอกจะชนะ 1-0 ครับ
นครปฐมชนะ 3-2 ครับ จัดไปน้องชาย
แบงคอกชนะ 3-0 ครับผม
นครปฐมชนะ 3-0 ค่ะ
แบงคอกชนะ 3-1 ครับ
3-1 ครับ นครปฐมชนะทั้งใจ
นครปฐมชนะ 2-1 ค่ะ
แบงคอกชนะ 1-0 ค่ะ
วันนี้เสมอ 2-2 ครับ
แบงคอกชนะ 2-0 ค่ะ นครปฐมชนะ 2-0 ค่ะ
แบงคอกชนะ 1-0 ครับ
2-2 ค่ะ
วันนี้แบงคอกชนะ 2-1 ครับ
คิดว่าสกอร์วันนี้จะจบที่เท่าไหร่ครับ
นครปฐมชนะ 3-0 ค่ะ
แบงคอกชนะ 2-0 ครับ
แบงคอกชนะ 2-1 ครับพี่
นครปฐมชนะ 3-1
แบงคอกชนะ 2-1 ครับ
แบงคอก 3-1 ค่ะ
เสมอ 1-1 ครับ
นครปฐม2 เม็ดครับ เสมอ 1-1 ครับ
แบงคอกชนะ 2-0